สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มาตำบักหุ่งกินกับปิ้งกบ ปิ้งกบพี่น้องมา ตำเลย บ่ลีลา บักหุ่งจังฝานลง หิวข้าวแล้ว ใส่กระเทียมสองกีบลงไป ตำแบบเร่งด่วนพี่น้อง บักเลนก็บ่มีดอก ใส่บักนาวกับบักกอก ตำง่ายๆ กินกับปิ้งกบพี่น้อง แซ่บ ปิ้งกบปิ้งมาใหม่ๆ หอมกระเทียม เอาบักหุ่ง ตำพอเป็นแจ่วพี่น้อง ที่จริงปิ้งกบต้องตำบักถั่วเนาะ อันนี้เฮาบ่มีบักถั่ว ก็เลยตำเป็นบักหุ่งแทน หอมกระเทียมคัก พอแล้วพี่น้อง กินผู้เดียวดิ ตอนบักหุ่งใหญ่ๆ ไปเลย เฮ็ดหยังให้มันยากเนาะ บักนาวจักหน่อย ให้มันส้ม เพราะข้อยสิใส่บักกอกหมดหน่วยเลย ว่าเฮาบ่ได้ตำหลาย ตำพอเป็นแจ่วซื่อๆ อันนี้บักกอกใหม่เด้เนี่ยพี่น้อง บักกอกปีนี้ล่ะ กำลังสิสุกละ บักกอกปีนี้ล่ะ ปลาร้าขาดไม่ได้ ลงไป ผงนัว ผงนัว อู้ ปากผงนัว ปากถุงคือโพดแท้ โอ้ บ่ระวังนี่โลดิเนี่ย ผู้ใดคือมาเปิดฮูใหญ่แท้ น้ำตาล สามก้อนจ้ะ เม็ดกระถินห่อลงไป นัวบัดนี้พี่น้อง ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกากว่าๆ แล้ว ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเทิงข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย จะเป็นข่อยยากหยัง ขนาดใส่ปลาร้าหน่อยๆ มันคือส้ม บ่ส้มนี่ บักนาวนี่มันเป็นบักนาวสีตัวนี้ รสชาติบ่ได้เลยบักนาวสี บ่เป็นหยัง กินคือเก่ามาจ้ะ เอาโลด มา ลง มันบ่มีบักเลน ได้แค่นี้ล่ะ เอาโลด มาจ้ะ กินข้าวบัดนี้ ปิ้งกบกับตำบักหุ่ง โอ้ย คือมีเส้นผม มาเด้อจ้า ปิ้งกบ ขาตุ้ยก่อน หิวข้าวแล้ว แซ่บ แซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่ง พี่น้องมาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน ปิ้งกบ มันมัน ขาเตย ตำบักหุ่งข่อยเบิ่งดูพี่น้อง ใหญ่โพด มาจ้า กินข้าว มาจ้าพี่น้อง กินข้าวกัน ปิ้งกบ